คำพูดของพวก Toxic หรือพวก Abusive ชอบใช้ ประเภทที่3นะครับคำพูดประเภทตำหนิหรือว่าโยนความผิดนะ blame shifting นะครับ ตัวอย่างคำพูดก็อย่างเช่นฉันทำแบบนี้ เพราะเธอนั่นแหละทำให้ฉันโกรธ โยนความผิดมาไว้ที่เรานะครับ ถ้าเธอไม่ทำให้ฉันโมโหฉันคงไม่พูดแรงกับเธอแบบนี้นะ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่ง เขาโมโหอารมณ์ของเขาเองเขาไม่จัดการแต่เขามาโทษว่ามันเป็นความผิดของเราอะนะถ้าเกิดว่าเราไม่ทันคนพวกนี้นะเราก็ต้องวิ่งตามอารมณ์ของเขาตลอด ฉันจะทำยังไงดีให้เธอไม่โมโห คำนี้ห้ามพูดคำนั้นห้ามพูดเราจะรู้สึกอึดอัด เหมือนกับเราโดนปิดตานะในห้องที่มีแต่หนามมีตะปูมีงูมี กับระเบิด มีอะไรเต็มไปหมด และเราปิดตาอยู่ด้วยแล้วห้องก็ยังมืดอีก เราจะรู้สึกสับสนมากนะครับเพราะคนพวกนี้จะโยนความผิดให้เรานะครับ จุดสังเกตคือเขาไม่รับผิดชอบต่อพฤติกรรมของตัวเอง ใช้คำพูดเพื่อสร้างความรู้สึกผิดให้กับอีกฝ่าย อันนี้ต้องระวังนะครับ เขาไม่รับผิดชอบต่อพฤติกรรมของตัวเองเลย นะแล้วก็มักจะมาโยนความผิดให้เราด้วย อีกอันหนึ่งก็คือพวกที่แบบ toxic แล้วชอบมีชู้อ่ะ พอเวลาเราจับได้ว่าเขามีชู้ใช่ไหมก็จะมาโทษว่าเธอเนี่ยมันชอบค้นโทรศัพท์นะเอ้าถ้าไม่ค้นแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเขามีชู้ ใช่ไหม <laughs> มันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นให้เห็นบ่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นอีก ประเด็นหนึ่ง นะดังนั้นก่อนที่เราจะคบกับใครให้ดูว่าคนคนนั้นน่ะเขามีพฤติกรรมเนี้ยทำกับเราหรือเปล่า หรือเคยทำพฤติกรรมเนี้ยกับคนใกล้ตัวของเขาเองหรือเปล่า